แหมบอดี้การ์ดของเจ้าพ่อสมาเนี่ยหล่อแซบอีหลีจริงๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะมาที่อีกหนึ่งข่าวใหญ่ ของนางเอกซุปตาพี่แอนทองประสมที่มาเปิดตัวทายาทขอบอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆฝรั่งฝรั่งผมสีทองตาสีน้ำตาลอ่อนได้แม่มาเลยละค่ะ Hello baby.
ใจเหลวหลงรักตั้งแต่ได้เห็นหน้าครั้งแรกเลยล่ะค่ะ เพราะลูกชายฝาแฝดของซุปตาพี่แอนทอง น้องโจชัวกับน้องเฮเดน ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย 5 ขวบเจ้าของบทลูกเลี้ยงของพี่แอนในละครอย่าลืมฉัน มีเสน่ห์เกินวัย ถึงจะ hyper อยู่ไม่สุขวิ่งเล่นเกมส์ในกองถ่ายทั้งวัน แต่ก็รู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ ถึงเวลาเข้าฉากสองหนูน้อยก็ตีบทแตก สมศักดิ์ศรีลูกนอกไส้ของแม่แอน ขนาดมีฉากว่ายน้ำในเรื่องฝาแฝดก็ลงทุนไปเรียนวิชาเตะเท้าลอยตัวมาโดยเฉพาะ เป็นสีสันทั้งในเรื่องนอกเรื่อง ขึ้นแทนเป็นขวัญใจกองถ่าย ที่ซุปตาจตุรเทพ แอน ติ๊กเจดพี่ก้องสหรัฐศิริต้า หลงรักกันหมด แถมซุปตาจตุรเทพ ถึงขั้นเตรียมหลบทางให้โจชัวเฮเดน ขโมยคะแนนจากแฟนคลับตอนลงจอกันแล้วล่ะค่ะ
เทเต็นครับคนนี้ชื่อโจชูชื่อโจชูครับ มาว่ายน้ำทำงานครับเรื่อง อย่าลืมฉัน สนุกมากครับเขาชอบกินขนม ชอบกิน ขนมกับว่ายน้ำครับขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ ใช้ไปนะครับ ไปครับ